วัดเฟืองปะ
มาเห็นเราไปฝั่งโน้นอ่ะ
ไอเดี๋ยวไปเยี่ยมแป๊บนึงตื่นเต้น
เบลบอกบนเขาเต็มเลย
แต่
เบลบอกบนเขาเต็มเลย
มึงกลับมาแล้วมึงเติมน้ำมันอ่ะ
เยอะนั่นอ่ะ
เติมน้ำมันก็กลับ
มึงเติมนานยังมึงเติมนานยังน้ำมันอ่ะเออ ไอ้เหี้ย
กูโดนตลอดเลย
เอาเลยลำเลย เต็มที่เลย เป็นกระสอบทรายเสมอ
กระสอบทรายอ่ะเบล
ใช่พี่เอาเลย
เฮียฝั่งนู้นเยอะจังอ่ะ
มันมีตีนเขากับบนเขาอ่ะ
ไม่เฮียบนเขาคน
ไอ้นี่ทำอะไรอ่ะ
น่าจะมีทั้งหมดรวมเราเป็น4แก๊งอ่ะ
เหี้ยแต่นั่งอยู่มันซูมไม่ได้อ่ะ
ซูมได้ซูมได้
นั่งอยู่ซูมไม่ได้
ตอนนี้เราเป็นจ่าฝูงเว้ย
กูซูมอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ผมใช้นี่นะ
มึงอยู่เฉยๆดิไอ้หมู
กล้องแบบ CCTV เลยนะ
ข้างบน
มันยังไม่มีใครลงมาใช่ปะ
ยัง
กูสามารถซูมแล้วนับคนได้เลย
ไอเห็นข้างบนไกลๆป่ะ9ตัวทั้งหมด
เวอร์
ก็เงียบเถอะเขามาเติมน้ำมัน
น่าจะ10อัพ
ยังไม่มีอะไรลุง
13 13
ไอ้ด้านขวา2
กูยังไม่ได้ซื้อที่ตกปลาเลยวะ
แวะซื้อที่ตกปลาก่อนไหมล่ะ
นี่ไงกด
เดี๋ยว
มีกล่องซ่อมบ้างมีกล่องซ่อมปะ
ไม่มีครับ นี่พายุมี
1171ครับ
เออวันที่ตกปลาใหญ่แตกยังไม่ได้ซื้อเลย
ลงแล้วลงกันแล้วนะไม่ไหวมาลงแล้วแต่ว่าโลเปสเก็บสภาพเนี่ย
ลงไปตกปลา
1171ครับ
ซูมดูไม่ลง
เก็บแล้ว
จอดรถจอดรถดิจอดรถดิจอดรถแล้วลงจอดรถแล้วลงมา
ลง
จอดรถแล้วลงจอดรถแล้วลงโดดมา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 
ไซบี
ซ้าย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 
รอเนมก่อนไหมเนมมายัง
โอ้ลุงซัดแล้วโลเปส
รอใจเย็นใจเย็น แอบไว้แอบไว้อย่าแหลม
นะอย่าตะโกนนะ
หมู ข้างบนมีบันไดนะ
อย่าตะโกนนะอย่าตะโกนนะ
ตรงนี้มีบันไดนะ
รอ
หลบมุมเดี๋ยวเขายังไม่เห็น
ไม่ใช่โลเปสนะ MS
ปล่อยแม่เหอะใครก็ใคร
รอ
ใจเย็นครับใจเย็น
ไอ้มาแอบไอ้นี่ไอ้เขือ มาแอบ
มีไม้ด้วยฮะ
ผู้ปิดทองหลังพระ
ออกไปเล่นออกไปเล่น เสียไม่ได้ออกไปเล่น
ไป
ไอ้ปีนรั้วดิ
ตะโกน
เล่นขวา เล่นขวาไปเล่นขวาไปเล่นขวา เล่นขวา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  เล่นขวาให้หมดเล่นขวาให้หมดเล่นขวาให้หมด
เล่นขวาลุงพูดเฮ้ย
ปล่อยสีขาวไปเลยปล่อยสีขาว
ปล่อยสี
กลับมากลับมาที่ airdrop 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 เราเล่นแล้วเคลียร์เราเล่นแล้วเคลียร์ ถอยมาถอยมาถอยออกมาจาก airdrop ถอยออกมาถอยออกมาเลิก fight ถอยออกมา
มามา
เล่นเลยเล่นเลย
ช่วยลุงช่วยลุงหน่อย
ถอยออกมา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 
เยอะถอยเยอะถอยเลย
ถอยออกมาถอยออกมาวนซ้ายมา กระโดดวนซ้ายมา กระโดดวนซ้ายมา กระโดดลงซ้ายมาให้แม่งมาดิให้แม่งมาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวกูรอมันออกมาเองใจเย็นใจเย็นดูดูดูยืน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 บังกระสุนให้หน่อยยืนบังกระสุนให้หน่อย
ขวา
เออใจเย็นใจเย็นเย็นครับใจเย็นเออเออเออ
ขวาลงมาสองคนนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใจเย็น ใจเย็น
อ๋อนี่ลุง cancel เหรอ
มามันไปชก
ใช่ใจเย็น
ใส่เสื้อเลย
cancel แล้วมันจกต่อได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็น
ปิดไหม
หมด
เอาเพื่อนไปชุบ
มาถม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 มาเดี๋ยวเราบวกสีขาวต่อให้ MS เขาฟื้นมา มาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายเออเออมาซ้ายมาซ้ายก่อนมาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
มาซ้ายนี่เฮ้ยฮัลโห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 ลเฮ้ยฮัลโหล
เสียงดำสายหน่อยเสียงดำสายหน่อยมาตาย
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย กระโดดกระโดดขึ้นครับกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นมาเข้ามาเข้ามา
ปีนรั้วมาเลยเด็ก
มาแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวมันจะบีบเดี๋ยวมันจะบีบสีขาวเดี๋ยวพวกนั้นมันจะบีบสีขาว
reset ไปปล่อย
เดี๋ยวให้ปล่อยไปปล่อยไปปล่อย reset ไปมันยังไม่มันเดี๋ยวพวกนั้นจะบีบสีขาวปล่อยไป
ใช่ปล่อยไป
เดี๋ยวดูให้
ปล่อยลุงเลยปล่อยลุงเลยไม่ต้องตาม
เดี๋ยวมันจะบีบสีขาวเอง เปลี่ยน position ตามมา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 
เหลี่ยมเจอเหลี่ยมเว้ย
ปกติไม่จะเหลี่ยมเทิงอันนี้
หลบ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  เห็นไหมเห็นไหมแอบแอบ
ปล่อยเขานวดกันไป
เดี๋ยวมันจะบีบถ้ามันบีบฟังนะเว้ยถ้ามันบีบเราเข้ามาเราปีนกำแพง ข้างหลังเนี่ย ออกไปก่อนนะเว้ย เพราะตอนนี้เหมือนสีฟ้ามาทางสีฟ้ามาทางขวาแล้วสีขาวมาทางอยู่ทางซ้าย
แอร์ร้อนมากเลยเดี๋ยวผมเอาก่อน
คอนโซลแอร์เหรอ
เออเหม็น
ไปเอ้ย
เขาฉุนอะ
มึง roleplay ที่อะไรตอนนี้เนี่ยไอ้สัตว์
เหม็นจริง
แต่เก่าแล้วนะเว้ย
ตั้งนานไม่ roleplay
เออไอสัตว์ มันไม่กล้าเข้าเลยว่ะ
ดูดิยากก็คัน
เอาจริงนะกูพูดแบบจากใจนะ airdrop กูไม่ได้อยากได้หรอกกูอยากเล่นเฉย
เหมือนกันเหมือนกัน
ลุงนิ้วก้อยลุงโผล่เขาเห็น
ฮะนิ้วก้อย
ใช่
ผมว่าน่าจะเส้นผมมากกว่า
ช่างขวานจริงอ่ะไอ้เหี้ยแบบใส่บูทถือขวานอะ
ขวาจะมาปะไอเนมไปดูอยู่
ขวายังไม่มา
เนมดูอยู่
ไอ้นี้ฝั่งเรายังไม่มานะ
ให้เนมไปให้เนมดูไป มาปะเนมมาปะมาปะ
อยู่บนเขาเต็มเลย
ไม่รู้สีขาวไม่ออกอ่ะ สีขาวยังอยู่บนเขา
สีขาวขึ้นงั้นเราคือเดี๋ยวขึ้นไปแทนสีขาว
ไป
ไล่สีขาวมาไล่สีขาวมาไล่สีขาวมา
โอน
ระวังชนกันเอง
ระวังด้วยนะเขามีไม้นะอย่าไปนี่นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พระป่า
ระวังเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนล้ม
ไล่มาไล่มา
เต็มข้างบนแน่เลย
เขาน่าจะนอนกันข้างบน
ใครเดินผ่านรั้วกระโดดด้วยเดี๋ยวตัวล่องหน
โดดเอาอย่าวิ่งโดดเอา ไล่สีขาวไปเจอสีฟ้าดิไล่สีขาวไปเจอสีฟ้าดิ
สีฟ้าก็จะ
ตามนั่นตามนั่นเด้อตามนั่นเด้อตามแผนเด้อ
มันน่าจะเจอกันแล้วแหละ
เฮ้ยผมลิขิตเขาเจอแล้วครับ
เชื่อเขาฉีก
ไม่เขาฉีกไปไกลเลย
อ้าวไม่ใช่วะเขากลับมาสีเหลือง
เขาไปแย่งที่เราแล้วลุง
แล้วสีฟ้ามันอยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
เลย
นี่คืออะไรอ่ะเล่นเกมก็ตายขาเดียวเหรอ
รอ
ผมว่าแบบนี้นะ เราอ่ะให้คนนึงยืนเก็บเลยให้พวกมันเข้ามาแค่นั้นเอง
เอางี้
ไม่คุ้ม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
เราจะโดนไม่คุ้มไม่คุ้มใจเย็นใจเย็น
ใช่ มันอยู่ตรงไหนวะ
นั่นเนี่ยซ้ายสุดเลย
ลุง
หลังบ้านขาวอ่ะ
โอ้โหดูดิมันขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารอได้เรารอได้เรารอได้
ลุงดูดิ
ไอ้เหี้ย
เตอร์เลยเปล่า
ต่างคนต่างวันตอนเนี้ย
ไม่ใครมีอาหารมั่ง
ต่างคนต่างวัน
เพราะอาหารน่ะ
ไม่ลุงเมื่อวานนี้ก็ให้เห็นอยู่อะเมื่อวานเนี้ย
เอาเลย
ไม่หวั่นได้ไง
ต่างคนต่างวัน
เป็นไรอ่ะ
สองสีนี้เลยนะเนี่ยเมื่อคืน
ตัวสั่นโอซี
ตัวสั่นโอซีอ่ะเป็นไรวะ
ถ้าสมมติว่ามันไม่ผิดกฎแล้วแบบชุบ MS ได้ขึ้นมากูชุบ MS แล้วมาบวกเป็น4แก๊งอีกเยอะนะแต่แม่งผิดเลยดิถ้าชุบอ่ะ
กินข้าวโชว์ด้วยอ่ะดิ
ใครวะ
เฮ้ยอ่ะ
เก็บเห็ด
ฮะ
เก็บเห็ดหรือเปล่าเนี่ย
มาร์ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา
ใช่
เป็นเพียงแค่มาเดอร์
เฮ้ยสงสาร MS ว่ะเอาจริงๆนะ
ไงลุง
รอดิรอคือ
รอนานอีกโอ้
อ่ะถอยขวามาขวามา
เหมือนเขามายืนดูเรานะลุงดูดิ
ไม่เป็นไร
แล้วเราแม่งม้ามืดด้วย
ใครๆก็อยากชนะใครๆก็อยากชนะเอาธรรมดา
งงดิพวกมึงเจอวิงลิงเอ้ยเจอ
ไม่มีใครยอมเสียเปรียบหรอก
แต่เมื่อกี้เรามีโอกาสได้
ลุงอยากเล่นไง
ไม่อยากเล่น
อยากเล่นไงอยากเล่นไง
อยากเล่นปะ
ไม่เป็นไร
ใช่ใช่เราอยากเล่น
ถ้าเก็บเลยมันก็จะได้ประสบการณ์แค่นี้ไง
ไม่
นี่แหละลำโบ
ถูก
งั้นรอกูโซนนี้ได้ปะล่ะ
รอเนี่ยแหละรอเนี่ยแหละ
เฮ้ย
อยากมีบุญนะครับลัมโบเขาบ้างวะ
เนี่ยมารอหน่อยนะรอทางนี้หน่อยรอนี่เดินตามมาหน่อยตรงเนี้ยรอเนี้ยเออเดี๋ยวกูเอง <laughs> เดี๋ยวกูเอง
ไม่ได้ลง
เฮ้ยใจเย็นครับอย่าเลย
ลุง
ขออนุญาตกด follow ที่ลุงก่อนตอนเนี้ย
ถ้าเขาลงเขาคงลงไม่หมดอ่ะถ้าแบบเขาลงก็ถอย
ดูจากตรงเขาน่าจะลงมาลุมเราอ่ะหน้าหลังอ่ะต้องระวังเลยอ่ะ
ต้องหนี
ลองนะลุง
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวบอกอะไรมาตรงรถนี่เดี๋ยวบอกอะไรให้
ตามมาตามมาก็
มานี่
คุณหมอเขาจะลุมอย่างเดียวเลยอ่ะคุณหมอ
ใช่หมอทำไงดี
ไอ้นี่ไม่แอบรถพยาบาลก่อนนะเดี๋ยวบอก นี่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกงี้เดี๋ยวบอกงี้
ปรึกษากัน
ปรึกษาหมอกันปรึกษาหมอกัน
เดี๋ยวมึง
หมอครับผมมีอาการแบบว่ากลัวครับทำไงดี
ฟัง
เอางี้เดี๋ยวมึงเห็นป้าเห็นวิ่งเห็นทางข้างหลังแล้วป้าถ้ามันจะมีทางขวาอยู่อ่ะ มึงวิ่งไปวนขวาแล้วก็ลองวิ่งวิ่งไล่เขาลงมาขึ้นไปคนเดียวแล้วก็โดดลงมาได้ปะใครมีการตัวรอดเอาเก่งๆบ้าง
ผมเอง
ไอ้เขือไปเขือเดี๋ยวโชว์ไป
ขึ้นทางไหนนะ
เอ้ยมันขึ้นบันไดมันต้องโดนอีโมเลยนั่นน่ะ
ใช่ใช่มันจะโดนอีโม
มันโดนอีโมนะลุง
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
มันมีวิธีปีนไม่ใช่หรอ
เอาอย่างงี้งั้น มีใครมีปากฉลามบ้างวะ
ผม
ผม
ไอ้ไซบิเลียนก็มีปากฉลามใช่ปะ
ผมมี
ไม่หมูจะเก็บ
มีใจคอไม่ค่อยดี
ต้องเก็บละไซบิเลียนต้องเก็บละ นะไซบิเลียนแกเตรียมเก็บเลยปะ
ต้องเก็บอาวุธก่อนเก็บ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ควักอาวุธ
ควักอาวุธดิควักอาวุธ
ควักอาวุธไว้ดิ
มางี้ไอ้หมูมาทางซ้ายข้างในนี้ ข้างในนี้
เปล่าสาวแม่งเหมือนใต้
พี่หมู พี่เล่นบนหลังคาพี่ไปหาขึ้น
ยืนเก็บบน airdrop ได้นะได้ปะ
ได้
ถ้าเรายิงให้เขาตกลงมาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อหมายถึงไอ้นี่หรอหมายถึงฝั่งเขา
กูไปนะ
มาแล้วมา
ตื่นตัวแล้วเขาตื่นตัวแล้วเขาตื่นตัวแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ใจนิ่งเลยวัดกันที่ใจของแบบนี้
มาขวามาขวาโยกมาขวาโยกมาขวาหน่อย
โยกมาขวาโยกมาขวา
ไอหมูยืนข้างบนไว้
พี่หมูอยู่ข้างบนไว้
อยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบนไว้ เขาจะรอสีขาวเข้าทางซ้ายเราอะ
ไอโก้ไปไหนอะ
มาแล้ว
เข้าไปดิเข้าไปดิเฮ้ยเอายกเลิกทำไมยกเลิกทำไม
ยกเลิกทำไมอ่ะ
โอ้
ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
มันเก็บไม่ได้ต่อแล้วเก็บ
ได้ต่อต้องคนใหม่
คนใหม่ใครก็ได้อะเก็บเลย
โอ้ยนี่ใจหรืออะไรอ่ะ
เออใจเย็นดิ
ก็นึกว่าให้แบบเก็บหลอก
เผื่อไม่ต้องยกเลิกนะเดี๋ยวไอ้นี้เอง
เกมนาวแล้วว่ะ
ไปเอ้ย
ไม่เสร็จไม่เสร็จเพิ่งเริ่มเอง1/4เอง
เก็บนานมาก
มันไม่นานหรอ
โก้ไปไหนอ่ะ
เนี่ยมึงสงสารเขาด้วยดิเนี่ย
จริงค่ะ
ลงแล้วนะ
เออ
ไอโก้ไปไหนอ่ะ
อยากชุบขึ้นมาช่วย
ไม่ก็ลุง
อยากชุบขึ้นมาช่วยเฮ้ยมา
โฟกัสก่อน
โฟกัสก่อน
เขาหายแล้วนะ
มาขวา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 ดิมาขวาดิ
ไอหมูด้วยนะเขือ
มาขวามาขวามาขวาไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไอหมูลงมาหมูลงมา หมูลงมา
หมูลงมาครับ
ปิดขวาไว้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 
เขาวิ่งกลับแล้ว
ปิดขวาไว้
วิ่งกลับวิ่งกลับ
ให้กลับมามาซ้ายมาซ้ายโยกมาซ้ายเดินมาตาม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 มา ยิงดิหมูยิงดิยิงต้องยิงต้องยิงหมู
ยิงเลย
ยิงเลย
หลบหลบหลบ
เข้าดิเข้าไปดิอย่าให้เขาเข้ามาอย่าให้เขาเข้ามาเข้าไปดิชนดิชนดิ
ชนชน อย่าแย่งกันเล่น
ใจเย็นใจเย็น
ไปต๊อก
เอาไว้เขือไปชุบ
รอด้วย
เล่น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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน reset reset เพื่อน reset เพื่อน reset เพื่อนรีบอุ้ม
ชุบเพื่อน
อุ้ม
reset เพื่อน reset เพื่อน เฮ้ย โอ้โหไม้2 ปี
โทษครับลุง ใจเย็น
แม่งเอ้ยโดนหน้าหลัง เราไม่ได้ reset อะเฮียแพ้เลย
ชูเพื่อนชูเพื่อน
หมูหมูชูเพื่อนหมูหมู
อุ้มดีอุ้มดีเออตาย
ตายตายตาย
เฮ้ย
กลับมาพี่ลูกหมูกลับมากลับมา
มันโดนลุมมันไม่เป็นไรหรอกครับมันไม่ชุบ พอคนเยอะปุ๊บไม่ชุบหิวไฮไลท์กันไง เนี่ยมันไม่ชุบกันน่ะ
กลับมา เพื่อน
เขาพันกันอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงหรอก วิ่งไปไกลเลยวิ่งไปไกลเลย
เนมเนม
เนมเนม
มีเรียวไทม์มาอีกนี่หว่า เปิดขึ้นไทนี่ สวย
อย่าแหลม
กับบอกเพื่อนมา regroup ใครตายแล้วมา regroup ที่กล่อง ปล่อยปล่อย
ลงไป
ไป regroup regroup
ตาย
ค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นเล่นได้เล่นได้ค่อยๆฟื้น
ค่อยๆค่อย
อย่าลืมดูอย่าลืมดู
โอเคเลยลุงชุบเลยเดี๋ยวยิงเอง
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบเพื่อนด้วยดู
ชุบเพื่อน
ขึ้นข้างบนดิหมู
ไม่ต้องใจเย็นใจเย็น
เดียวกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหน่อยเรียกเพื่อนมา regroup
ตรงนี้คุมไว้ตรงนี้คุมไว้
ๆเอา save เพื่อนก่อน
พี่หมู
เรียกเพื่อนมารีเรียกเพื่อนมารีเรียกเพื่อนมารี
มาอยู่รวมกันมาอยู่รวมกัน
เรียกเพื่อนมารีเรียกเพื่อนมารีเรียกเพื่อนมารีหาเพื่อนแล้วหาเพื่อนค่อยๆดัน
ผมเจอเดี๋ยวผมชุบ
ค่อยๆดันค่อยๆดัน ค่อยๆดันใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกลับมา
ดันมาซ้ายดันมาซ้ายดิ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 ปิดดิ
ส่งเสียงไปส่งเสียงไปมาซ้าย
มานี่มานี่
เอาดิเอาดิเขาไล่อยู่เนี่ย
ปิดซ้ายปิดซ้าย
เฮ้ยเขาอุ้มเพื่อนไปชุบอ่ะ
มามามาตามมาตามมาตามมาอย่าเพิ่งหัวร้อนตามมา
บ้านเฮ้ยตามมาหลังบ้านเฮ้ยตามมาหลังบ้าน
ไปไปไอเฉินไปเก็บ airdrop เอ้ยไม่ใช่เอาคนมีดไปเก็บ airdrop ปากฉลามอะปากฉลามไปเก็บ airdrop คนหนึง
ปากฉลามไม่เก็บเลยปากฉลามไม่เก็บเลย
ที่เหลือคุมหาเพื่อนหาเพื่อนดิเพื่อนยังไม่ครบเพื่อนยังไม่ครบหาเพื่อนก่อน
ขอเสียงเพื่อนหน่อยได้เปล่า
ที่เหลือดันมาดันมาชนดิชนดิมาชนดิมาชนดิมาชนดิ
ดูกูเก็บเองดูกูเก็บเอง
มาชนวิ่งมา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 
ใจเย็นๆคนที่พอ
เยอะไปแล้วตรงนั้นเยอะไปแล้วแบ่งมาหน่อย
สลบแล้วนะสลบแล้วสลบแล้วค่อย
ใจเย็น
ค่อยๆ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 อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
ใจเย็นข้างหลังข้างหลัง
ไปสวย
ล้มเยอะล้มเยอะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาข้างหลัง
ไปข้างหลัง เพื่อนมารวมกันเพื่อน
เอ้ยได้ยินเปล่าว่ารวมกันนะ
ๆมาดิมาดิ
ไปรวมที่ airdrop
ใจเย็น
ไปรวมที่ airdrop ไปรวมที่ airdrop รวม airdrop
อย่าลุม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 หน้าหลังพอหน้าหลังพอแค่สองคนพออย่าลุม
วิ่งหลบไปเพื่อนเล่น
ไปลุงสับไปลุงสับไป
ไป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 
กลับมากลับมาทางนี้มาทางนี้มา
เก็บ airdrop คนหนึ่ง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 
เก็บเองเดี๋ยวเก็บเอง
คุมหน่อยคุมหน่อยคุมหน่อย ดันดันไปดันไปช่วยเพื่อนดิที่เหลือดันไปช่วยเพื่อนดิดันไปช่วยเพื่อนทีขอร้องดันไปช่วยเพื่อนที
ให้ลุงไปเลยครับ
ลุมอย่าลุมอย่าลุมสองตัวแล้วแหละ
ไอหมู
หวาย
กลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วกลับมา
ได้แล้วกลับมา
ดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนตายปะดูเพื่อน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 
มาเทเพื่อนดีกว่าถอยไปถอยดีกว่าถอยดีกว่าอย่า
ถอยไปถอยมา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 
อย่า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 
ถอยถอยถอย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บไปเลย ไม่ต้องร้องละ
ดันไปดันไปช่วยดันไปช่วยดันไปดันไปดันไปไม่เป็นไรใครตายไม่เป็นไรดันไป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  ดันไปใครตายไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบให้ดันดันไปโทษโทษพายุ
ไม่เป็นไรพี่
ไอ้ดอกหมดแล้วนะ
ไอ้ดอกหมดแล้วไอ้ดอกหมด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 
ไอ้ดอกหมดแล้ว ไอ้ดอกหมดแล้วโทษโทษ
เก็บแล้ว
โทษครับโทษครับ
ไม่เก็บแล้วอ่ะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ฮัลโหลเวลาหมด
ไม่ทันปะน่าจะเก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน
อะไรอ่ะตลอดคืนแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่วยเอาแก๊งผมก่อนนะเหลือ20
เดี๋ยวไปให้หมอ
เราไม่ให้หมอก่อนเลย
ไป
ไม่เอาไปให้หมอ
ไปให้หมอไปให้หมอ
เอาแก๊งผมก่อนนะเอาจริง
สรุปไม่ได้ airdrop
ชุบใครอ่ะ
กินข้าวรอแล้ว
ชุบเนี่ยชุบคนเนี้ยหัวแดง
อุ้มเขาไปให้มาหน่อย
ได้ลุงได้กล่องเตรียม10กล่อง
ไปให้หมอ
เฮ้ยพอเดี๋ยวเอาไปขึ้นครับ ไม่ต้องพูดไอ้เต็งไว้นี่เต็ง ไม่ต้องพูดอะไรใครถามบอกไม่ได้ เข้าใจปะใครถามบอกไม่ได้ โอเคปะใครถามบอกไม่ได้กดยกเลิกไว้
อุ้มศพเขาอุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพปะ
เฮ้ยเรียวไทม์มันมาจากไหนวะ
อามิง ไม่เจอเลยนะ
อะไรนะ
ลูกจะ
ไอ้เพื่อนกูไม่เห็นมึงไงเพื่อนก็เลย
จริงๆอ่ะแม่งจะได้ตั้งแต่ใส่วิเลียนแล้วแม่งกดยกเลิก <laughs> สีฟ้าหมดยังครับ มีใครตกหล่นไหมครับ
ไม่เห็นนะครับขอบคุณครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ครับครับขอบคุณครับ จริงตรงไอ้ใส่น่าจะได้แล้วตอนแรก เท่ากับมีแก๊งมาเล่น5แก๊งเลยนะเนี่ย นี่กากินังมาดู
แล้วเดินออก
เอาไอ้เขือเหรอ เอาใครอะไอ้ไทนี่เหรอ เอ๊ะ ขอโทษครับขอโทษครับ ได้ครับสรุปว่าได้ ขอรับประทานแล้วกันนะครับ
ว้ายสดชื่น
ว่ารอบหน้ามันเอาเราแน่
ใครได้ AirDrop ปะลุง
ไม่มีใครได้ หมดเวลา
หมดอ่ะ
หมดเวลา